จิตใจ นะครับสัง สัง สังตำรวจกระดิ่งนะครับขึ้นศาลาครับ
โอ้ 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 เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหาฤทธิ์ ลงลิขิต เลขยันยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้น ภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวทมหามนตรา เปิดสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ที่ได้มาร่วมบูชาครูอาจารย์เอ็ดมหานิยมณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุโอม
ขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาขอให้รวยรวยรวยทุกทุกคน
สาธุครับ พระอาจารย์แน่ๆแล้วนะครับครับ
สาธุสาธุปการยติอัตโตนะโมเตเวสมตารยตัสสำนักอาจารย์เอก โอเตเบนะสุมาตารยเตเวโสมาการวตาธรรมโกโกริยโตอาจารย์สักการยตัสสัมมโต มหาลาภมหานิยมมหาเสน่ห์ปุรเมเตโสมกเปิดนะโมเปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิดพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระหังนัดจังเป็นโมบังเกิดเปิดพุทธกายติมะมะอิสาวาตุตุทาวาหิกิติเตกีกวิจิเจเลกลาโภนะโมพุทธายะพุทธังเปิดพระเจ้าค่ะ
สาธุโอ สาธุโอ สาธุโอ
ไปในพิธีแจก
ครับก็จะขอสั้นๆนะครับขอสั้นๆให้ปู่เดือนชัยนะครับ วันนี้ขอโชว์ตัวด้านหน้านะครับท่านได้ให้เกียรตินะครับหลายๆคนนะครับจะดูช่างต้องเสียเงิน วันนี้มาดูฟรีที่นี่นะครับอันเดอร์สั้นๆ
ยะ สอง
อันนี้ก็เป็นการ
สองนาทีสองนาทีสองนาที
หนึ่งสอง
สองนาที
เป็นการ สวดธรรม
หนึ่งสองสาม
นะ บางคนก็ไม่เข้าใจนะอันเดออันเดอนี่ปู่เดือนชัยเอามาจากไหนอ่ามันเป็นปู่สวดธรรม อ่ะทีนี้เขามิกใส่เอาดนตรีใส่เขาก็อ่าก็เลยไปอย่างนี้เนาะเอาเอาสักท่อนเนาะ อันเดอ อันเดอ อันนี้ฟังกันนนนนมนกันตาบางกาเตียงก่อนกันก่อนกันอันเดอเปิดคำเปิดคำเปิดเปิดคำเปิดหากระเบนคำเพียงเกิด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 เอายังเกิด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 จะแนวจะแนวแต่ สาธุ สาธุ ห้าห้าสองเจ็ดเจ็ดแนบแนบ
ขอบคุณครับขอบคุณปู่นะครับ พิธีการต่อไปนะครับก็จะได้
บัดนี้ในเมื่อเทียนชัยได้จุดสำเร็จแล้ว ประถม ลงมา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควะโห ติโลกนาทัง พุทธังอภิโพธยามิ พุทธังสัพพระเมโทสังขมัคขเมพันเต พระธัมมังสัพพระเมโทสังขมัคขเมพันเต พระสังฆังสัพพระเมโทสังขมัคขเมพันเต สาธุอุกาสะวันทามิข้าพระเจ้าขอนอบน้อมบูชาองค์พระศาสดา องค์พระสัมมาพระสัมพุทธเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าน้อมเกล้าประดิษฐาน อาระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาองค์พระศาสดาพระสัมมาพระสัมพุทธเจ้ากราบรัตนาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงกราบรัตนาบูชาเกจิสาคณาจารย์ทุกรูปทุกนามหลวงปู่แหวนหลวงปู่กันหลวงปู่โตหลวงปู่อินหลวงปู่จันทร์หลวงปู่เจริญหลวงปู่เงินหลวงปู่โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม บัดนี้ท่านปูปิพาท สองไม้รับพระ พระสังฆังอาราธนานัง ตวา
อันเนี้ยเราไปแคป อันนี้แต่ผมปล่อยหมดทั้งนี้แหละ
สเมตังสเมตา ระคัน ตา
แต่ TikTok นี่มัน
อวิคิตจิตตาปริตังพนา ตุ
ไปขยายภาพเข้าบ้าน
สักขี กาเมจมุรูเป วิริสิกรตเตจันตริเค วิมาเน อีเประเทจคาเม กรุณาคหเนเคหะ วัตุมิเคเต อุมมาเจยันตุเทวาจรตรวิสัมเมยะ ขักขันทัพระนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโรอยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมพระทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมพทันตา นอบน้อมบูชา เทพยดาเจ้า เทพาอารักษ์ที่สถิต ดัง สถานที่แห่งนี้ ข้าพระเจ้า ขอส่งพระประธานอนุญาตเลิกเด่นเป็นเวลา ขออัญเชิญซึ่งเทพยดาอารักษ์ เลิกงามยามดี บัดนี้เข้าสู่พิธีการเปิดองค์การฟ้าเปิดดิน ใครเสียงดีโห่ร้องด้วยช่วยอวยชัย สาธุการ ขอ อัญเชิญ พรหมมา เทวราช ผู้สิงสถิต เอ่ยวิมาน เอ่ย สวงสวรรค์ เอ่ยพระอิศวร นารายณ์ เราวิษณุกรรม อีพระอาทิตย์ เอ่ยพระจันทร์ พระวรุณสาธุสาธุสิงโลเมพุทธเทวังตานาราเมพมเทวตาอัคเยนนากันเทวะเห กลเมจตุกังปเทถะวิสนุกันเจวะสัพพกัมมะปฏิทิเม ทั้ง ทั้งพระ พระพาย เออ พระคงคา เสด็จลงมาเอ่ยขอนาคา เอ่ยให้พันและสลาย สมุติสมุหตา สมุหเสนาลุยะถอนยะกายตะพัทโมโอกาเสติสมุหติสมุโต อลังพุทโธนะโมพุทธายะ มาป้องกัน อันตราย อุปัทวาย อันตราย อย่าได้มี บัดนี้เถิด กราบทูลเชิญอาจารย์เนรแอร์จอมขมังเวททำการประพรมน้ำพระพุทธมนต์นี่ด้านหน้าพระพิธีกราบน้อมทูลเชิญครับ มาป้องกันสิ่งชั่วร้าย ทั้งสิ่งไม่ดี ให้กลับกาย กลายเป็นดี นี้เถิด สาธุสาธุสวัสดิสมุหตา ปักเสมาย เอวังเอหิ นะเคลื่อนโอถอน พุทธอนพาถอนยะหลุดรอยเลื่อน เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโธนะ พุทธังกัจจขามิ ธัมมังกัจจขามิ สังฆังกัจจขา มิ สาธุสาธุบุรพารัสมิงทิสาภาเคเตปิตุเพอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา พายัพรัสมิงทิสาภาเคเตปิตุเพ อนุรักขันตุปริพุนชันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อุดรรัสมิงทิสาภาเคเตปิตุเพอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา พายัพรัสมิงทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา บัดนี้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมทูลอัญเชิญในสายยานบารมี ด้วยสายยานบารมีท่านท้าวพุทธลบผู้เป็นใหญ่แห่งคนทันขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาประจำทิศด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ